Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ในสัปดาห์นี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป ห้า ของเรานะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งน้ำบนโลกนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กนักเรียนทุกๆคนนะคะ รู้จักแหล่งน้ำบนโลกไม่มากก็น้อยเนาะ หลายๆคนก็จะรู้จักหลายแหล่งเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งน้ำบนโลกไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ แหล่งน้ำบนโลกนะคะ ก็จะมีทั้ง น้ำที่เป็นน้ำจืดและน้ำที่เป็นน้ำเค็มนะคะ ซึ่งอยู่ในแหล่งต่างๆนะคะ ที่มีแหล่งน้ำ บนพื้นผิวดิน ก็อย่างเช่นทะเล หลายๆคนเคยไปเที่ยวทะเลเนาะนะคะ มหาสมุทร บึง แม่น้ำนะคะ อันนี้คือแหล่งน้ำที่อยู่บนดินเนาะ ต่อไปนะคะ แหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินก็อย่างเช่น น้ำในดินนะคะ หรือว่าน้ำบาดาลนั่นเอง หลายๆบ้านก็ใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคบริโภคนะคะ น้ำทั้งหมดนี้ของโลกเราเนี่ยจะแบ่งเป็นน้ำเค็มก็ประมาณร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรแล้วก็แหล่งน้ำอื่นๆด้วยเนาะ แล้วที่เหลือนะคะจะเป็นน้ำจืดค่ะ ที่เราใช้อุปโภคบริโภคนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำจืดนะคะ น้ำจืดจะมีประมาณร้อยละ สองจุดห้า เท่านั้นเองนะคะนักเรียน ถ้าเราเรียงลำดับปริมาณน้ำจืดจากมากไปน้อยเนี่ย จะอยู่ที่ธารน้ำแข็งและผืดน้ำแข็งนะคะ น้ำใต้ดิน ชั้นดินเยือกแข็งคงตัว และน้ำแข็งใต้ดินนะคะ ทะเลสาบ ความชื้นในดิน ความชื้นในบรรยากาศ บึง แม่น้ำ และน้ำในสิ่งมีชีวิต ก็อย่างเช่นในตัวของเอ่อ มนุษย์เราเองนะคะ ในตัวของสัตว์ หรือแม้กระทั่งน้ำที่อยู่ในพืชเช่นเดียวกันนะคะ อ่ามาดูค่ะ ตอนนี้คุณครูจะมีลูกโลกนะคะ เพื่อเปรียบเทียบให้นักเรียนดูค่ะว่าแหล่งน้ำบนโลกของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้บนโลกของเราค่ะอ่าบนโลกของเราเนี่ยจะเป็นพื้นน้ำทั้งหมดสามส่วนแบบนี้นะคะ ถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วน จะเป็นพื้นน้ำสามส่วน และอีกหนึ่งส่วนเป็นพื้นดินค่ะ นั่นแสดงว่าในโลกของเรานะคะ จะมีน้ำเนี่ยมากกว่าดินด้วยซ้ำค่ะนักเรียน ค่ะ แหล่งน้ำบนโลกของเรานะคะ นักเรียน แหล่งน้ำเนี่ยจะมีความสำคัญกับมนุษย์กับมนุษย์ของเรามากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแหล่งน้ำจืดนะคะ ที่เรานำมาอุปโภคก็คือนำมาใช้ใช่ไหมคะ ชำระล้างสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำล้างจานนะคะ แล้วก็การบริโภคนะคะ เวลาเราดื่มน้ำหรือว่าประกอบอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหุงข้าวเนาะ ทำแกงต่างๆ เราก็จะใช้น้ำนะคะ ประโยชน์ในการคมนาคมขนส่ง เช่น ขนส่งทางเรือนะคะ เป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆเนาะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นอาหารให้กับมนุษย์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำที่สวยๆ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทะเลนะคะ หรือว่าน้ำตกนั่นเอง มาดูค่ะ แหล่งน้ำบนโลกของเรานะคะ สัดส่วนเมื่อกี้คุณครูได้พูดไปแป๊บหนึ่งเนาะะมาดูค่ะ ตอนนี้มีรูปภาพให้นักเรียนมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สัดส่วนใน น้ำเค็ม น้ำเค็มนะคะ บนโลกของเราก็จะมีประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนเลย แสดงว่าน้ำเค็มเนี่ยมากกว่าน้ำจืดนะคะ ส่วนน้ำจืดของเราเนี่ยก็จะมีแค่ สองจุดห้า ส่วนนั่นเองนะคะ อ่า ส่วนมากแล้วเราก็จะใช้น้ำจืดใช่ไหมคะในการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าน้ำเค็มเราก็จะใช้ประโยชน์ในการขนส่งการคมนาคมต่างๆ แล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เรานำมารับประทานด้วยนะคะ อ่ะมาดูนะคะแหล่งน้ำบนโลกคุณครูจะแบ่งออกเป็นแหล่งน้ำผิวดินก่อนเลยนะคะมารู้จักแหล่งน้ำผิวดินก่อนก็คือแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นส่วนมากนะคะน้ำผิวดินเนี่ยเป็นน้ำที่เกิดจากฝนที่ตกลงมาค่ะอ่าแล้วดินนั้นนะคะไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำฝนเหล่านั้นเอาไว้ได้หมดนะคะก็จะกลายเป็นแหล่งน้ำค่ะอ่าก็อาจจะเป็นแม่น้ำนักเรียนเคยเห็นเนาะแม่น้ำต่างๆนะคะหรือว่าคลองนะคะปริมาณน้ำเหล่านี้ก็จะอยู่บนโลกของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำผิวดินเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือมีน้ำจืดและน้ำเค็มค่ะ เรามารู้จักน้ำจืดกันก่อนเลยนะคะซึ่งในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยจะใช้น้ำจืดนะคะทุกๆวันเลยตั้งแต่ตื่นตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็จะใช้น้ำจืดในการล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ดื่มใช่ไหมคะน้ำจืดเนี่ยจะเกิดจากไอน้ำในบรรยากาศนะคะเกิดการควบแน่นอ่าเราได้เรียนไปแล้วเนาะเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆนะคะแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนค่ะสะสมอยู่บริเวณผิวดินซึ่งดินนั้นเนี่ยไม่สามารถ ดูดซับไปได้หมดนะคะเขาก็จะสะสมอยู่บริเวณผิวดินแล้วก็ถ้ามันเยอะนะมันก็จะไหลลงมานะคะขังอ่าอยู่บริเวณที่มันต่ำค่ะแล้วก็กลายเป็นแอ่งน้ำในที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนอันนี้หลายๆคนเนาะจะเคยไปเที่ยวเขื่อนนะคะเห็นไหมคะเราก็จะเห็นที่กักเก็บน้ำนะคะ เวลาฝนตกมาเยอะๆนะคะเขาก็จะเก็บไว้ในเขื่อนเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเกษตรในฤดูแล้งนั่นเองนะคะหรือว่าน้ำจืดที่เป็นแม่น้ำต่างๆเนาะแม่น้ำหรือทะเลสาบเองนะคะอันนี้เป็นแหล่งน้ำจืดนะคะ ต่อไปนะคะมาดู ประเภทที่สองนะคะก็คือน้ำเค็มน้ำเค็มหลายๆคนเคยชิมแน่นอนมันเค็มจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะเวลาเราไปเที่ยวทะเลนะคะน้ำเค็มเนี่ยจะเกิดจากเกลือและแร่ธาตุนะคะที่เกิดจากการผุพังการทลายของหินอย่างเช่นเกลือหินนะคะยิปซัมเมื่อถูกพัดพามาและไหลรวมกันเนี่ยจะเป็น น้ำที่มีความเค็มมากกว่าร้อยละสามสิบนะคะ อันนี้เราจะเรียกมันว่าน้ำทะเลใช่ไหมคะอ่าหลายๆคนอาจจะเคยไปเที่ยวทะเลเนาะ แล้วก็เคยแอบชิมน้ำทะเลดูว่ามันเค็มจริงหรือเปล่านะคะ ความเค็มก็เกิดจากเกลือและแร่ธาตุนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แหล่งน้ำผิวดินเนี่ยมาดูแหล่งน้ำที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่นน้ำคลอง อันนี้หลายๆคนรู้จักแน่นอนเนาะ เพราะว่า บ้านเด็กๆก็จะอยู่สายคลองส่วนมากนะคะ ก็จะมีคลองเห็นบ่อยมากเนาะ แล้วก็เป็นแม่น้ำนะคะ ทะเลหรือว่าบึงเนาะ เป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียน อ่าต่อไปค่ะมาดูแหล่งน้ำที่มนุษย์ของเรานะคะได้สร้างขึ้นมา เช่นเขื่อนเห็นไหมคะ หลายๆคนก็เคยไปเที่ยว เขื่อนนะคะ ฝายเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำต่างๆนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาเนาะ ได้ขุดขึ้นมานะคะ เพื่อ ไว้เก็บ น้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะคะ ในช่วงฤดูที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรต่างๆได้มีน้ำใช้ ได้รดน้ำ พืชผักนะคะ อันนี้คือรูปภาพตัวอย่าง แม่น้ำนะคะ เขื่อนแล้วก็คลองเนาะ ต่อไปค่ะ แหล่งที่สองก็คือแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินค่ะนักเรียนอ่าชื่อก็บอกว่าอยู่ใต้ดินเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะน้ำก็จะอยู่ใต้ดินค่ะ ดูรูปภาพด้านซ้ายมือที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ อันนี้คือน้ำบาดาลค่ะอ่าก็เป็นน้ำใต้ดินนะคะ น้ำใต้ดินเนี่ยจะเป็นน้ำที่ค่อยๆซึมลงไปในดินอย่างช้าๆนะคะ เวลาฝนตกเนาะเขาจะซึมเข้าไปในดินอย่างช้าๆนะคะ ผ่านช่องโหว่ในดินนะคะ ซึ่งนักเรียนหลายๆคนที่ได้เรียนเรื่องของดินมาเนาะจะรู้ว่าภายในดินนะคะจะมีช่องอากาศใช่ไหมคะอ่าเมื่อฝนตกลงมานะคะ น้ำก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในดินนะคะอ่าอย่างช้าๆเนาะอ่าน้ำก็จะ ค่อยๆซึมเข้าไปลึกลงใต้ผิวดินนะคะ อันนี้จะสามารถซึมเข้าไปในดินเนี่ยได้หลายร้อยเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะอยู่ตามแนวหรือว่าซอกรูพุนใต้ดินนะคะ เขาก็จะซ่อนตัวอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำใต้ดินเหมือนกันค่ะ จากรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่ ใช้น้ำบาดาลเห็นไหมคะ ที่เด็กๆกำลัง คันโยกกำลังใช้คันโยกในการ ดูดน้ำจาก น้ำบาดาลขึ้นมาใช้เห็นไหมคะ สนุกเลยนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือก็เป็นน้ำใต้ดินเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นบ่อลึกลงไปนะคะ ซึ่งอยู่ใต้ดินเนาะ มาดูนะคะ การใช้ประโยชน์ของน้ำและการอนุรักษ์น้ำค่ะ น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะอ่าเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ต้อง รู้จักการอนุรักษ์น้ำไว้ด้วยนะคะอามาดูค่ะ เราใช้น้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภค อุปโภคก็คือการใช้ค่ะนักเรียนชำระล้างสิ่งต่างๆ ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นล้างจานเนาะซักผ้านะคะ ล้างรถเนาะ การอุปโภค นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการใช้งานเนาะ ต่อไปการบริโภคก็คือการกินนั่นเองค่ะ ใช้ดื่มนะคะ ใช้ หุงต้มประกอบอาหารต่างๆเนาะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ หรือว่าใช้ในการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืช ปลูกผลไม้ ผักนะคะ รวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยเนาะ ซึ่งทั้งสัตว์และพืชเนี่ยก็จะเป็นอาหารของมนุษย์เราด้วย มนุษย์เราก็ได้ประโยชน์จากน้ำนะคะ และน้ำก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาค่ะอ่าแล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆที่มนุษย์เราใช้บริโภคด้วยนะคะ ส่วนในด้านอุตสาหกรรมนะคะ ก็อย่างเช่นใช้น้ำนะคะ ในการขนส่งทางเรือเห็นไหมคะอ่าก็ต้องใช้น้ำเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูการอนุรักษ์น้ำนะคะ น้ำจืดบนโลกของเราเนี่ยจะสามารถนำมาใช้ได้เนี่ย คือเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำจืดมีเท่าไหร่นะ สองจุดห้า เท่านั้นเองนะคะ มีน้อยกว่าน้ำเค็ม เห็นไหมว่ามีปริมาณน้อยนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยล้วนจะต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิต ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนตื่นเช้ามานักเรียนก็ต้องล้างหน้าใช่ไหมคะ ด้วยน้ำจืด แปรงฟัน เห็นไหมคะ การดื่มน้ำนักเรียนก็ ใช้น้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงควรที่จะใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็คุ้มค่า และเราก็ควรที่จะร่วมกันอนุรักษ์น้ำด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ก็คือการอาบน้ำซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของนักเรียนเลยเนาะ อย่างน้อยเนี่ยก็วันละหนึ่งครั้ง ปกติแล้วทุกคนก็จะอาบเช้ากับเย็นใช่ไหมคะ แต่อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยบางคนก็จะอาบในช่วงเย็นใช่ไหมคะ อ่า เราอาจจะใช้ฝักบัวเนี่ยแทนการใช้ขันในการตักน้ำมาอาบ ก็จะสามารถประหยัดน้ำได้เยอะเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือการแปรงฟันนะคะ ใครที่แปรงฟันแล้วใช้แก้วในการรองน้ำขณะแปรงฟันเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ ดีกว่าการที่เราแปรงฟันแล้วเราก็เปิดก๊อกน้ำนะคะ ให้ไหลผ่าน แล้วบางคนนะคะ ก็ชอบเปิดทิ้งไว้ในขณะที่แปรงฟันด้วย อันนี้ยิ่งทำให้เราเปลืองน้ำมากกว่าเดิมนะคะ และตัวอย่างที่สามค่ะ การซักผ้า เห็นไหมคะว่าตัวอย่างแต่ละตัวอย่างเนี่ยจะเป็น สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราซักผ้าเรารวบรวมผ้าให้มากพอในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสามารถประหยัดน้ำได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ หนึ่งเดือนซักหนึ่งครั้งก็เยอะเกินไปใช่ไหมคะ อาจจะไม่มีที่ตาก อาจจะไม่ไหวนะคะ มันเยอะเกินไปเนาะ เราก็แบ่งให้พอดีนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ ก็คือการปิดก๊อกน้ำนะคะ เวลาเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราควรจะปิดก๊อกน้ำให้สนิทค่ะ อ่า บางคนอาจจะคิดว่าปิดแล้วมันอาจจะมีหยดติ๊งๆนิดนึง หยดสองหยดนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนาะ น้ำแต่ละหยดรวมกันก็จะสามารถนำมาใช้ได้ บางทีทั้งวันอาจจะได้เป็นขันเป็นกะละมังเลยก็มีนะคะ อันนี้เราก็ต้องปิดก๊อกน้ำให้สนิทด้วยเนาะ ต่อไปตัวอย่างที่หกนะคะ การรดน้ำต้นไม้ค่ะ อ่า เราก็สามารถประหยัดได้นะคะ ก็คือเวลาเราใช้น้ำในการซักผ้า อาจจะเป็นน้ำสุดท้ายก็ได้นะคะ ในการล้าง ล้างผงซักฟอกออกนะคะ ก็สามารถนำมารดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ค่ะสำหรับเรื่อง แหล่งน้ำนะคะและการอนุรักษ์น้ำนะคะวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเราก็จะมีการบ้าน ชิ้นงานภาระงานของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะเป็น paper เนาะต่อจากคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ